สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Tasanook24 ช่องที่รวบรวมทุกเรื่องราวน่าสนใจทั้งเทรนด์ข่าวเด่น และบทวิเคราะห์ที่คุณห้ามพลาด วันนี้ผมมีข่าวใหญ่ที่จะทำให้ทุกคนต้องอมยิ้มไปตามๆกันเพราะ LingLing และ Aom คู่เพื่อนซี้สุดฮอตแห่งปีได้รับเลือกให้เป็น Friend of Watsons ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ฟังแล้วหัวใจละลาย เพื่อนที่เหมือนคนรัก ลองจินตนาการดูสิครับ เพื่อนที่อยู่เคียงข้างคุณในทุกช่วงเวลา ทั้งแนะนำเคล็ดลับการดูแลตัวเอง ทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้เราดูแลสุขภาพและความงามของตัวเองนั่นแหละคือสิ่งที่ LingLing และ Aom ถ่ายทอดในแคมเปญนี้ และถ้าคุณคิดว่านี่แค่ข่าวธรรมดาผมขอท้าให้คุณอยู่จนจบคลิป เพราะเรื่องนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดแน่นอน LingLing และ Aom สองสาวที่ไม่ใช่แค่ดาราชื่อดังแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจในด้านการดูแลสุขภาพและความงามถูกเลือกให้เป็น Friend of Watsons กับคอนเซ็ปต์ที่ฟังแล้ว ต้องสะดุดใจ เพื่อนที่เหมือนคนรัก คิดดูสิครับความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่ใกล้ชิด แต่ยังเปี่ยมด้วยความใส่ใจเหมือนเพื่อนซี้ที่คอยช่วยกันดูแลในทุกช่วงเวลาวัตสันได้นำเสนอสิ่งนี้ผ่านแคมเปญสุดพิเศษที่ทั้งอบอุ่นและสดใส แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสองสาวครับ เพราะนี่คืออีกก้าวสำคัญในวงการค้าปลีกที่วัตสันสร้างแรงกระเพื่อมด้วยการเน้นย้ำความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับลูกค้าเหมือนเพื่อนสนิทที่เข้าใจความต้องการของคุณทุกอย่างนี่คือแคมเปญที่ไม่ได้แค่ขายของแต่ยังสร้างคุณค่าให้กับสุขภาพและความงามของคนไทยทุกคน มาทำความรู้จักกับสองสาวที่เป็นกระแสและสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคนรุ่นใหม่ ทั่วประเทศกันครับ LingLing และ Aom สองสาวที่แม้จะมาจากเส้นทางที่ต่างกัน แต่ความมุ่งมั่นและไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่น ได้พาพวกเขามาอยู่ในจุดสูงสุดของวงการบันเทิง LingLing เริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงและนางแบบด้วยภาพลักษณ์ที่ทั้งหวานและมั่นใจ เธอกลายเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่ที่มุ่งมั่นและดูแลตัวเอง ในขณะที่ Aom ผู้ที่มีชื่อเสียงจากการเป็นนักร้องและอินฟลูเอนเซอร์เธอโดดเด่น ด้วยพลังบวก และความสดใส จนมีฐานแฟนคลับหนาแน่น ทั้งในไทยและต่างประเทศการผสมผสานระหว่างบุคลิกที่แตกต่างแต่เข้ากันได้ดีของทั้งคู่ทำให้ LingLing และ Aom กลายเป็นคู่หูที่แฟนๆชื่นชอบ และเมื่อพวกเขามาร่วมงานกับวัตสันภาพลักษณ์นี้ยิ่งชัดเจนขึ้นพวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อนที่ดูแลกันแต่ยังสะท้อนถึงแนวคิดของการส่งต่อสิ่งดีๆที่เหมาะสมกับคอนเซปต์เพื่อนที่เหมือนคนรักได้อย่างสมบูรณ์แบบ คอนเซปต์เพื่อนที่เหมือนคนรักของแคมเปญนี้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและอบอุ่น ระหว่าง LingLing ออมและแบรนด์วัตสัน ที่พยายามส่งต่อแนวคิดการดูแลกันและกันในแบบที่ใกล้ชิดเหมือนเพื่อนแท้และใส่ใจเหมือนคนรัก ลองนึกดูสิครับเพื่อนที่อยู่เคียงข้างเราในทุกช่วงเวลาสำคัญ เพื่อนที่ไม่เคยตัดสิน เราแต่พร้อมที่จะสนับสนุน และแนะนำสิ่งดีๆ ให้ในวันที่เราต้องการนี่คือสิ่งที่วัตสันพยายามถ่ายทอดผ่าน LingLing และออมพวกเขาไม่ได้แค่โปรโมทผลิตภัณฑ์แต่ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้น แสดงถึงความสัมพันธ์ที่วัตสันมีต่อลูกค้า เพื่อนที่เหมือนคนรักไม่ได้หมายถึงแค่ความหวาน โรแมนติกแต่ยังสื่อถึงการดูแลที่จริงใจ การแนะนำสิ่งที่ดีที่สุด และการช่วยสร้างความมั่นใจให้กันเหมือนที่วัตสันทำมาตลอดสำหรับลูกค้าทุกคนความเชื่อมโยงนี้ทำให้แคมเปญนี้โดดเด่น ไม่ใช่แค่ในด้านการตลาดแต่ยังในแง่ของการสร้างแรงบันดาลใจ และความรู้สึกดีๆ ให้กับผู้คนทั่วประเทศ เมื่อพูดถึงอุตสาหกรรมค้าปลีกด้านสุขภาพและความงามการที่วัตสันเลือกใช้แคมเปญเพื่อนที่เหมือนคนรัก ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ทางการตลาดธรรมดา แต่มันเป็นการกำหนดมาตรฐานใหม่ ให้กับวงการครับวัตสันไม่ได้เพียงนำเสนอสินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม แต่ยังทำให้เห็นว่าแบรนด์สามารถสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับลูกค้าได้อย่างลึกซึ้ง นี่คือความสำคัญที่แคมเปญนี้นำมาสู่ตลาดค้าปลีกการนำเสนอ LingLing และออมในฐานะ Friend of Watsons ไม่ใช่แค่การเลือกใช้เซเลบริตี้ที่ได้รับความนิยมแต่ยังเป็นการสะท้อนถึงการปรับตัวของแบรนด์ที่มองลูกค้า ในฐานะเพื่อนที่ใส่ใจมากกว่าผู้บริโภคทั่วไป ซึ่งช่วยสร้างความผูกพันที่ยั่งยืน ในเชิงการแข่งขันนี่เป็นการสร้างแรงกระเพื่อมที่สำคัญ เพราะวัตสันไม่เพียงแข่งขัน ด้วยคุณภาพสินค้า และราคาแต่ยังนำเสนอเรื่องราวที่มีความหมาย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าสิ่งนี้เป็นการส่งเสริมให้แบรนด์อื่น ๆ ในอุตสาหกรรมหันมาให้ความสำคัญกับคุณค่าและความสัมพันธ์มากกว่าการขายเพียงอย่างเดียว แคมเปญนี้ยังตอกย้ำถึงบทบาทของแบรนด์ในการเป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตผู้บริโภคทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบรนด์อยู่ข้างพวกเขาในทุกช่วงเวลา การสร้าง partnership กับคนดังหรือบุคคลที่มีอิทธิพลทางสังคมกลายเป็นกลยุทธ์สำคัญในยุคที่การตลาดมุ่งเน้นไปที่ความเชื่อมโยงทางอารมณ์ และความน่าเชื่อถือ ซึ่งในกรณีของแคมเปญเพื่อนที่เหมือนคนรัก เราเห็นได้ชัดเจนว่า LingLing และออมไม่ได้เป็นเพียงแบรนด์แอมบาสเดอร์ธรรมดา แต่พวกเขาเป็นตัวแทนของคุณค่าที่วัตสันต้องการสื่อสาร แคมเปญนี้ชี้ให้เห็นว่า partnership สามารถช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ได้อย่างไรเมื่อแบรนด์เลือกพาร์ทเนอร์ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และคุณค่าขององค์กร เช่น ในกรณีนี้ LingLing และออมไม่เพียงมีภาพลักษณ์ที่ดีแต่ยังมีแนวทางการใช้ชีวิตที่สะท้อนถึงการดูแลสุขภาพและความงามทำให้ข้อความของแคมเปญมีความน่าเชื่อถือ และจับต้องได้มากขึ้น นอกจากนี้การเป็นพาร์ทเนอร์ยังช่วยขยายฐานลูกค้าใหม่ๆ โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่ชื่นชอบบุคคล ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ การมี LingLing และออมเป็นพรีเซนเตอร์ทำให้แคมเปญนี้เข้าถึงผู้คนได้กว้างขึ้น พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกค้าไม่เพียงแต่ซื้อสินค้าแต่ยังปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ดีขึ้นด้วย และนี่คือบทเรียนสำคัญที่แบรนด์อื่นสามารถนำไปปรับใช้การเลือกพาร์ทเนอร์ที่เหมาะสมไม่เพียงช่วยเพิ่มยอดขาย แต่ยังเสริมสร้างภาพลักษณ์และคุณค่าของแบรนด์ในระยะยาว และนี่คือเรื่องราวที่น่าประทับใจของแคมเปญเพื่อนที่เหมือนคนรัก จากวัตสันที่ได้นำสองสาว LingLing และออมมาเป็นตัวแทนความอบอุ่นและใส่ใจที่ไม่มีใครเหมือน พวกเธอไม่ใช่แค่เซเลบริตี้ แต่เป็นตัวแทนของคุณค่าที่เราทุกคนควรใส่ใจทั้งเรื่องสุขภาพความงามและการดูแลตัวเอง วัตสันได้แสดงให้เห็นว่าแบรนด์ไม่ใช่แค่สถานที่ขายสินค้าแต่เป็นเพื่อนที่พร้อมอยู่เคียงข้างในทุกช่วงเวลาของชีวิต และการจับมือกับ LingLing และออมครั้งนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและมุมมองใหม่ๆ ในวงการสุขภาพความงาม และธุรกิจแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Tasanook ยี่สิบสี่ ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะทำให้คุณมองเห็นความเชื่อมโยงของแบรนด์และชีวิตประจำวันอย่างลึกซึ้ง และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณแล้วพบกันในตอนต่อไปครับ